ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะคุณหมอ อ๋อ ตรงนี้มีให้เลือกด้วยค่ะทุกคนโอ้มีคุณหมอเฉพาะทางเยอะมาก คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ แบบ 500 บาทก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พยายามรีวิววันนี้นะคะ แพรจะมารีวิวแอปหาหมอออนไลน์กันค่ะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ ที่ระบาดหนักมาก อย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้เราจะมารีวิวแอปใช่ไหมคะ แอปนี้ชื่อว่าแอป Raksa นั่นเอง ทุกคนคงจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันบ้าง เพราะว่าแอปนี้เนี่ยมีมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ที่เรากลัวการออกไปข้างนอก กลัวการไปรับเชื้อ ถ้าเผื่อไม่สบายเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็กลัวว่าจะไปรับเชื้อกลับมาอีกแอปนี้ก็คือเหมาะมากๆสำหรับตัวแพรเนี่ยยังไม่เคยลองเล่นเลย งั้นเราไปดูกันเลย เราก็จะมาเข้าแอปกัน แพรลองเข้ามาในแอปตอนแรกแหละ แล้วมันจะให้กรอกนี่ข้อมูลส่วนตัว มีข้อมูลสุขภาพด้วยค่ะทุกคน มีให้ใส่
น้ำหนักส่วนสูง สถานะ ตั้งครรภ์ไหมสูบบุหรี่ไหมดื่มแอลกอฮอล์ไหม ประวัติแพ้ยา ประวัติโรคประจำตัว ประวัติการผ่าตัด แล้วก็ประวัติครอบครัวค่ะ
เพื่อจะให้คุณหมอที่เวลาเรา consult กับเขาเนี่ย เราจะได้อ่านประวัติคร่าวๆก่อน ต่อไป รู้โรค อ๋อ ในฟังก์ชันรู้โรคก็จะมีแบบพวกบทความให้อ่านต่างๆ อุ๊ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย ดีนะทุกคน อ๋อ นี่ไงทีมคุณหมอออนไลน์ อุ๊ย ไหนขอดูคำว่า ขอกดไอคอนคุยกับคุณหมอ อ๋อ ตรงนี้มีให้เลือกด้วยค่ะทุกคน โอ้ มีคุณหมอเฉพาะทางเยอะมากตั้งแต่
กุมารแพทย์ สูตินารี อายุรแพทย์ ทางเดินปัสสาวะ กระดูกและข้อ
อุ๊ย มีจิตแพทย์ด้วย เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ เราสามารถพบจิตแพทย์ออนไลน์ได้แล้วค่ะ แล้วก็มีแพทย์
หู คอ จมูก ศัลยแพทย์ แพทย์ผิวหนัง แล้วก็ระบบประสาท ทันตแพทย์ จัตุแพทย์
โห มีเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน แต่ถ้าเผื่อเรารีวิวโรคทั่วไปมันก็จะธรรมดาไปใช่ไหมคะทุกคน เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะมารีวิวจิตแพทย์กันค่ะ ดีมากเลยอ่ะทุกคน เราสามารถพบจิตแพทย์ออนไลน์ได้ ก็สำหรับใครที่ยังกลัวการไปพบจิตแพทย์อย่างเงี้ย แพรว่าแอปนี้เนี่ยเหมาะมากๆในการที่เราลองคุยกับจิตแพทย์ออนไลน์ก่อน เราจะได้แบบรู้ว่าเราชอบไหมหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอท่านนี้แพทย์หญิงศิริรักษ์ คนให้คะแนนเยอะมาก เรตติ้งก็คือเต็มเลย เรามาดูกัน ความชำนาญเฉพาะทาง ประสบการณ์ 10 ปี ให้คำปรึกษา
ทั้งโควิด เครียด ซึมเศร้า กังวล แพนิค ไบโพล่า ครอบครัว การเรียน การงาน ความสัมพันธ์ LGBT
โห ประวัติของคุณหมอคือยาวเหยียดมากๆเลยค่ะทุกคน รับคำปรึกษาสถานการณ์โควิด กังวลเรื่องการติดเชื้อ ถ้าใครกังวลก็สามารถพบหาคุณหมอได้นะคะเนี่ย โรคโฟเบียต่างๆ
ปัญหาการเรียน โรคดึงผม แคะแกะผิวหนัง โรคย้ำคิดย้ำทำ โรคหูแว่ว พวกหลงลืม หลงหลงลืมลืมอะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษาคุณหมอได้ด้วย พวกอกหักอะไรเงี้ย ปัญหาความรัก อาการใจสั่น ก็สามารถหาจิตแพทย์ได้ค่ะทุกคน
เราเลือกคุณหมอคนนี้เป็นโทรแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วเราสามารถคอลวิดีโอได้ แต่ว่าคุณหมออาจจะไม่สะดวก ตอนนี้มันก็จะขึ้นว่ายินดียอมรับที่จะได้รับการบอกกล่าวไหม ยอมรับพิมพ์อาการ เราบอกว่าเราเครียดช่วงโควิดดีไหมงั้นเดี๋ยวแพลขอพิมพ์อาการก่อน เอาสักโควิดมากี่เดือนแล้ววะหลายเดือน เป็นปีแล้วเนาะยืนยันการจ่ายมีเวลาปรึกษา15นาทีค่าใช้จ่ายในการปรึกษา500บาทถ้าเผื่อมีโปรโมชั่นก็ใส่ไปแล้วก็มีวิธีการชำระเงินก็มีให้เลือก
บัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็เป็นแอป Raksa เครดิต
อันนี้ก็คือต้องเติมเงินเข้าไปในแอปก่อนอันนี้สมมุติว่า15นาที500บาทถ้าเผื่อ30นาทีก็1,000บาทก็เพิ่มขึ้นไปครั้งละ500บาทนั่นเองค่ะทุกคนเอาแค่15นาทีพอเนาะตอนนี้คุณหมอก็กำลังอ่านเคสนะคะมีเวลาทั้งหมด3นาที ก็ อย่าออกจากระบบเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณหมอเรียกแพลวก็ได้ค่ะคุณหมอปรึกษาเรื่องความเครียดภาวะเรื่องตอนโควิดหรือว่าช่วงนี้คนจะเป็นโรคซึมเศร้าเยอะอาจจะให้คุณหมอแนะนำทำไมคนสมัยนี้ถึงเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นคะ
อย่างนี้นะคะคุณแพรวคือซึมเศร้าที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะสามารถเจอได้ถึงประมาณ 12% เลยเรื่องของยุคโควิด-19 ที่จะทำให้คนไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้เจอคนที่สนิทเหมือนเดิมมีการเปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะตกงานอาจจะต้อง
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
ทำงานกักตัว work from home อยู่ในบ้านแบบนี้นะคะก็ทำให้เกิดความเครียดรวมถึงสารเคมีในสมองที่ไม่สมืดุลก็จะทำให้เกิดเป็นซึมเศร้าขึ้นมาได้ค่ะคุณแพรว
อ ม แล้วสิ่งแวดล้อมนี่มีส่วนไหมคะคุณหมอ
สิ่งแวดล้อมมีส่วนนะคะ เช่นสิ่งแวดล้อมที่กดดันไม่ปลอดภัยทำให้เกิดแบบคล้ายๆกับเกิดความระแวงที่จะอยู่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะรวมถึงสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมหรือปากกัดกินทีบหรือว่าจะต้องคือยมีความเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ค่ะสภาพแวดล้อมก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ
อ ม อืมคนที่คิดว่าตัวเองกำลังเป็นโรคซึมเศร้าสามารถหายเองได้ไหมคะหรือว่าคุณหมอแนะนำให้มาพบจิตแพทย์ก่อนดีกว่า
คือถ้าเกิดว่าเป็นซึมเศร้าในระดับเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เช่นยังไม่ได้ถึงขั้นอยากจะทำร้ายตัวเอง ยังไม่ได้ถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
โดยธรรมชาติของโรคนะคะ ซึมเศร้าถ้าไม่ได้ไปพบแพทย์ ไม่ได้รับการรักษา ไม่ได้รับประทานยา ซึมเศร้าที่เกิดอาจจะอยู่ได้นานถึงประมาณ 12 เดือน หรืออยู่ได้นานถึงประมาณ 13 เดือนเลยนะคะ
อืม
อาการจะหาย ดังนั้นหมอแนะนำว่าการที่มาพบแพทย์หรือพบจิตแพทย์นะคะ ก็จะช่วยในการให้คำปรึกษาแนะแนววิธีการจัดการอารมณ์รวมถึงการรับประทานยาก็จะทำให้ระยะของโรคสั้นลงก็จะหายเร็วขึ้น
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าในซึมเศร้านะคะที่
ค่ะ
เริ่มสังเกตเห็นตัวเองว่ามีการเปลี่ยนแปลงเช่นรู้สึกว่าซึมมากขึ้น
อ
ไม่อยากืเจอใครไม่อยากพูดกับใครมีความคิดอยากจะทำร้ายตัวเองขึ้นมามีความคิดถึงขั้นอยากจะทำร้ายตัวเองอยากจะฆ่าตัวตายเป็นลักษณะอารมณ์เศร้าอยากจะร้องไห้ไม่มีความสุขเป็นหลายๆวันติดกันแบบนี้นะคะ
ม อื
อาจจะเป็นลักษณะเบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไรเลย สิ่งที่เคยสนใจก็ไม่อยากทำ ทำอะไรก็ไม่สนุกไม่เพลิดเพลิน เป็นหลายๆวันติดกัน จนกระทบทำให้เกิดความรู้สึกทรมาน กระทบกับการงาน กระทบกับการเรียน หรือกระทบกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างทานอาหารได้ลดลง
อืม
นอนก็ไม่หลับแบบนี้นะคะ ที่แนะนำให้มารักษา ก็คือจิตแพทย์ก็จะช่วยให้เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็รวมถึงจะคอยรับฟังให้ได้พูดระบาย หาทางออกร่วมกัน รวมถึงให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะว่าจะต้องจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร จะต้องจัดการภายในจิตใจของเราอย่างไรแบบนี้ค่ะ รวมถึงการป้องกันเพื่อไม่ให้อาการกำเริบค่ะ
ค่ะ งั้นก็เดี๋ยวอยากให้คุณหมอแบบให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์ช่วงนี้หน่อยที่ว่าคนจะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิดต่างๆแล้วทำให้คนเครียดมากคุณหมอมีวิธีแนะนำการจัดการความเครียดเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะการปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนความคิดที่เกิดนะคะ คอยให้กำลังใจตัวเองโดยเห็นสิ่งต่างๆที่เคยทำได้นะคะ
อืม
เห็นสิ่งต่างๆที่เป็นความภาคภูมิใจในชีวิตของเราตามความเป็นจริงนะคะคอยตั้งคำถามเพื่อพิสูจน์กับตัวเองให้เรามามองหลายๆด้าน
อืม
มองในทางด้านบวกมากขึ้น รวมถึงการดูข่าวโควิดก็อาจจะดูข่าวได้ประมาณ 1-2 ครั้งต่อวันนะคะ
อืม
มีการดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อลดความเครียด ลดความกังวล แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ด้วยนะคะ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็นอนหลับอย่างน้อยวันละ 6-7 ชั่วโมงต่อคืน แล้วก็งดการดื่มแอลกอฮอล์หรืองดการใช้สารเสพติดนะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้เกิดความเครียด
อืม
เกิดความเศร้า แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้จากการดื่มแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดนะคะ
คุณหมออยากมีอะไรฝากคนทั่วไปไหมคะที่ยังกลัวการพบจิตแพทย์อยู่ฝากทิ้งท้ายสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ก็แนะนำว่าการพบจิตแพทย์นะคะ ในปัจจุบันนี้มีคนมาพบจิตแพทย์มากขึ้นนะคะ การพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้รู้สึกอับอายหรืออะไรแบบนั้นนะคะ
โอเคค่ะจากที่คุณหมอให้คำปรึกษามาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีนะคะ
โอเค
คุณแพรว
อืมคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะแบบไม่นึกว่าการหาหมอจิตแพทย์เหมือนได้มีเพื่อนมาฟังปัญหาของเราแล้วก็มีคนที่คอยหาทางแบบช่วยให้เราไม่เครียดด้วยเดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่รีวิวคุณหมอของคนอื่นนะคะเรามีอาการซึมเศร้ามาเป็นปีแล้วค่ะมีอาการนอนไม่หลับด้วยเลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอคุณหมอให้คำปรึกษาและสั่งยาให้ ตอนนี้นอนหลับเป็นปกติแล้วค่ะ อาการซึมเศร้าตอนนี้แทบไม่มีแล้ว อาการดีขึ้นมากๆ รู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆก็คือถ้าเผื่อใครแบบมาปรึกษาเบื้องต้น หรือว่าจริงๆแล้วคุณหมอก็ไม่ได้แบบให้คำปรึกษาเบื้องต้นเท่าไหร่ คุณหมอก็ปรึกษาได้จริงๆนะคะว่าเนี่ยเพราะว่ามีคนบอกว่าสามารถหายได้จริง เพราะคุณหมอสามารถสั่งยาให้ผ่านแอปนี้เลย ดีมากๆเลยค่ะทุกคน 500 บาทก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับการปรึกษาจิตแพทย์ไม่ต้องเดินทางอยู่กับบ้าน ทุกคนก็สามารถหาหมอได้มีหมอเฉพาะทางหลายด้านมาก แล้วก็มีหมอจิตแพทย์ด้วยที่เป็นแพทย์ทางเลือกนะคะทุกคน ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการพบหมอจิตแพทย์ออนไลน์ครั้งแรกของแพรวค่ะแต่ถ้าใครอยากปรึกษาคุณหมอโดยตรงเนี่ยก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้นะคะ ที่แอป Raksa ค่ะ อันนี้ก็ปรึกษาไปทั้งหมด 15 นาที 500 บาท ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้พยายามรีวิวของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าแพรวหรือพี่อุ๋มอิ๋มจะพาไปพยายามรีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Wonderful ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย